ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์68ลาวพัฒนาออก732 897ครับเลขล่างก็ออก28เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์2568ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด6กับ7 6กับ7กับมา7เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิน6 7 8 2 3 4แต่ว่าเอามาเป็นตัวกันนะพี่น้อง82 83เลขมันออก28นะพี่น้องเนาะล่าง28เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อเซียนไชยวาน นะครับแต่ว่าเน้นพิษตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นเน้นให้62 63 72 73พี่น้อง อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ใกล้อีกหน่อยพี่น้อง ครับ
ไปเอามาตัด เอาใส่
แม่ ห้องไปนั่นน่ะ
บ่ตัดดอก
นั่นของใคร
นี่จ้า
นั่นไหม
แม่ แม่บอกกัน
แม่ตัดให้หนัง
โอ้ยจ้า คือกัน
ตัดอีหยัง
ต้นตะไคร้
ตัดเป็นตะไคร้
ครับ ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน
แม่
ไป
ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง7กับ8นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนอะ ครับ7 8 9 2 3 4นะครับ ครับชุดวินพี่น้อง72 73 74นะครับ8พี่น้อง82 83 84นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ73 74 83 84นะครับ ครับ ครับเบิ่งตัวกันได้พี่น้องเด้อ9ครับ92 93นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด 7 กับ 8 พี่น้อง ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ7 8 9 2 3 4นะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ให้ก็มี 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4 กัน 92 93 พี่น้อง ครับเน้น 73 74 83 84เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มี
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม